สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง irin and cute toys channel นะคะ วันนี้เซก็จะมาลองชิมขนมโบราณค่ะ อันนี้ค่ะ แม่เซฟสั่งมานะคะ แค่10กว่าอย่างค่ะ แต่เจ๊น้ำใจดีนะคะ ให้มา40กว่าอย่างนะคะ แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธค่ะ เลยยกมือไหว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะเจ๊น้ำ ร้านเจ๊น้ำเขาขายที่ตลาดสายใต้ใหม่นะคะ เขาขายตอนเย็นถึงจนกลางคืนเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติแต่ละอย่างจะเป็นยังไงค่ะบอกไปนะคะว่าร้านเจน้ำไม่มีเพียงเท่านี้นะคะ จะมีเยอะมากเลยค่ะ 200-300 กว่าอย่างนะคะ ละลานตาไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันเลยค่ะ เริ่มจาก ลูกอมนะคะ บูมซุปเปอร์เลมอนค่ะ เขาก็ขายเป็นแบบแพ็คอย่างนี้นะคะ หน้ากล่องเขาเขียนว่าจี๊ดจ๊าดนะคะ จะลองชิมกันค่ะว่าจะจี๊ดจ๊าดแค่ไหน มีของเล่นมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ เปรี้ยวมากค่ะ อร่อยดีนะคะ สะใจดีค่ะ เป็นลูกอมไดโนเสาร์นะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นรสส้มค่ะ อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวไปที่ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นจาจานะคะ ข้าวโพดอบกรอบรสบาร์บีคิวค่ะ ข้างในก็จะมีบ้านด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้อร่อยดีนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หอมๆนะคะ หอมๆข้าวโพดอะค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ลูกอมโกโก้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมกันค่ะ ในกล่องก็มีแค่นี้นะคะ ประมาณเท่านี้ เป็นรสโกโก้นะคะ หวานๆค่ะ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตังเมนะคะ สีขาวค่ะ ติดฟันอะ เหนียวมากนะคะ เด็กๆชอบกินนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยดีนะคะ เชฟชอบค่ะ เป็นอมยิ้มนะคะ น่ารักมากเลยค่ะเนี่ย มันหวานๆอย่างเดียวค่ะรสชาติไม่มี มันหวานค่ะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นนมอัดเม็ดนะคะ รสสตรอเบอรี่ค่ะ ในซองก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ สีชมพูแบบนี้ค่ะ มันหวานหอมสตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยดีค่ะ ก็จะเป็นลูกอมนมอัดเม็ดนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตค่ะ เมื่อกี้เซฟลืมให้ดูหน้าซองนะคะ หน้าซองจะเป็นแบบนี้ค่ะ ในซองก็จะเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะคะ ก็จะหวานนะคะ ช็อกโกแลตค่ะ อร่อยดีนะคะ เด็กๆก็น่าจะชอบค่ะ มันก็จะเป็นนมอัดเม็ดนะคะ รสนมค่ะ นี่ค่ะหน้าซอง รสนมหวานๆอร่อยดีค่ะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันนะคะ รสนี้ ต่อไปก็จะเป็นลูกอมนะคะ เป็นโคล่าค่ะ หน้าซองจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าซอง ก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ หวานๆอร่อยดีค่ะ หอมๆกลิ่นโคล่านะคะ ต่อไปที่พี่ชอบกินมากนะคะ ก็คือเป็นปอแปะค่ะ เป็นกลิ่นองุ่นนะคะ สตรอเบอรี่ แอปเปิลนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นเชอร์รี่ด้วยนะคะ ปอแปะมากเลยค่ะ เสียงดังมากเลย เสียงชัดเจนมากเลยค่ะ โอ้ อร่อยดีนะคะ หอมๆอร่อยดีค่ะ ยังปอแปะอยู่เลย ต่อไปก็จะเป็น ลูกอมละครสัตว์นะคะ ขนาดพูดไปยังได้ยินเสียงปอแปะปอแปะปอแปะอยู่เลย หน้าซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีอยู่3สีค่ะ นี่คือตัวลูกอมค่ะ มันคล้ายๆกลิ่นมิ้นท์นะคะ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตด้วยค่ะ อร่อยดีค่ะ แล้วก็จะเป็นตังเมกรอบนะคะ หรือเรียกว่าขนมไม้อะค่ะ นี่คือหน้าซองนะคะ หวานๆอร่อยดีค่ะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขนมปังจิ้มครีมรสโกโก้นะคะ นี่คือหน้าซองนะคะ อร่อยดีนะคะ หอมๆช็อกโกแลตค่ะ อร่อยดีค่ะ ก็จะเป็นลูกอมโชโกบอลนะคะ นี่ค่ะ นี่คือในกล่องนะคะ จะเป็นกลิ่นโกโก้ค่ะ อันนี้จะไม่แข็งนะคะ นิ่มๆค่ะ อร่อยดีค่ะ มันก็จะเป็นบุหรี่ตาแมวนะคะ นี่ค่ะ นี่คือในกล่องนะคะ กลิ่นมิ้นท์ค่ะ หอมดีนะคะ หวานๆค่ะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันนะคะ มันก็จะเป็นลูกอมกระดาษย่นนะคะ จริงๆก็ไม่รู้ค่ะว่าลูกอมชื่อว่าอะไรนะคะ แต่เห็นว่ามันห่อด้วยกระดาษย่นค่ะ เลยเรียกอย่างนั้นนะคะ มีผงด้วยนะคะ เซฟไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าลูกอมไม่อร่อยนะคะ แต่ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ ว่าเซฟไม่ชอบ เพราะว่าเซฟก็เคยกินนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตานกแก้วนะคะ หมากฝรั่งตานกแก้วค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อ๋อ ด้านในก็จะมีกระดาษด้วยนะคะ ก็จะเป็นรูปหุ่นยนต์นะคะ นี่คือหมากฝรั่งนะคะ อร่อยดีนะคะ กลิ่นผลไม้อะค่ะ และส่วนกระดาษก็น่าจะให้เก็บสะสมนะคะ ให้ลุ้นเอาค่ะว่าจะได้ตัวอะไรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจัมโบ้ลูกอมรสโกโก้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือในกล่องนะคะ อร่อยดีนะคะ เป็นรสโกโก้ค่ะ หอมๆดีค่ะ ไม่แข็งนะคะ โอเคเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น หมากหอมเยาวราชนะคะ นี่คือในกล่องนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ เป็นไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นสมุนไพรขึ้นมาเลยค่ะ <coughs> จะเป็นโบตันนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ โห เป็นแบบนี้เลยนะคะ โห เซฟไม่ค่อยชอบนะคะ รสชาติมันสมุนไพรมากเลยอะค่ะ แต่ผู้ใหญ่ก็อาจจะชอบนะคะ เพราะว่าเซฟไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะไม่เคยกินนะคะ เป็นกล่องๆนะคะ ไม่ทราบว่าคืออะไรค่ะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆอะค่ะ นี่คือในกล่องนะคะ รสชาติยังไงไม่รู้ค่ะ ไม่ชอบนะคะ แต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของเซฟนะคะ แต่ผู้ใหญ่อาจจะกินแล้วชอบก็ได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น First นะคะ จะเป็นขวดอะค่ะ คล้ายๆโค้กนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ในขวดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นโค้กค่ะ อร่อยดีนะคะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันค่ะ หวานๆค่ะ ต่อไปก็เป็น First Fruit นะคะ ขวดก็คล้ายๆกันค่ะ แต่แค่เปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ หวานแปลกๆดีนะคะ ถ้าน้องคนไหนสนใจลอง กินดูนะคะ ต่อไปก็จะเป็น มินิแคนนะคะ เป็นกระป๋องนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรสโคล่านะคะ อร่อยดีค่ะ หวานดีค่ะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันนะคะ ก็จะเป็นลูกสมอนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แค่กลิ่นก็ไม่โอเคแล้วค่ะ <coughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมกันค่ะ เป็นกลิ่นสมุนไพรอะค่ะ ไม่ค่อยชอบอะค่ะ แต่ผู้ใหญ่กินแล้วก็อาจจะชอบก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นผลไม้เทสตี้นะคะ แบบนี้นะคะ กลิ่นออกมาเลยค่ะเนี่ย มะนาวแช่อิ่ม ตากแห้ง ทั้งลูกเลยค่ะ อร่อยดีนะคะ หอมหอมมะนาวค่ะ มันก็จะเป็น หมากฝรั่งกลิ่นส้มนะคะ เขาแถมลูกโป่งวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมก่อนเลยนะคะ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หอมๆกลิ่นส้มนะคะ นิ่มๆค่ะ ไม่แข็งเกินไปค่ะ ลองเป่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์ดูนะคะ เป่าได้ด้วยนะคะเนี่ย ก็จะเป็นขนมตาฟุชิวี่นะคะ จะเป็นสีๆค่ะ รสก็จะเป็นรสส้มนะคะ รสองุ่นนะคะ แล้วก็รสมะนาวนะคะ คล้ายๆซูกัสเลยนะคะ หอมๆกลิ่นส้มค่ะ อร่อยดีนะคะ ต่อไปจะเป็นบ๊วยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เซไม่ค่อยชอบนะคะ ไม่ค่อยอร่อยค่ะ แต่ถ้าผู้ใหญ่จะชอบก็ได้นะคะ จะเป็นมาวินนะคะ มีอยู่3รสนะคะ มีรสช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ แล้วก็ วานิลานะคะ รสนมอะค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยดีค่ะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันนะคะ หวานๆดีค่ะ นี่พี่เซฟขอไม่ชิมนะคะ อันนี้จะคล้ายๆซูกัสอะค่ะ ตาจอลลี่สติ๊กนะคะ มีอยู่3รสค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มันหอมสตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยดีนะคะ เด็กๆก็น่าจะชอบค่ะ ต่อไปก็จะเป็นคล้ายๆบ๊วยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เปรี้ยวๆค่ะ อร่อยดีนะคะ เวลาเจ็บคอที่ทานได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นกิมจ้อนะคะ นี่ค่ะ กินสมุนไพรอีกแล้วค่ะ ไม่ค่อยชอบนะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะชอบค่ะ มันก็จะเป็นบิ๊กบูมนะคะ จะเป็นหมากฝรั่งนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ รสชาติก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ หวานๆค่ะ เด็กๆก็จะชอบกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปิ่นโตนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดดูนะคะ ชั้น1ไม่มีอะไรนะคะ ชั้น2ไม่มีนะคะ ชั้น3มีค่ะ ชั้น4ไม่มีค่ะ คือมีแค่ชั้น3นะคะ จะมีลูกอมสีๆแบบนี้นะคะ จะเป็นลูกอมกลิ่นผลไม้ค่ะ อร่อยดีนะคะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆผงโกโก้อะค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เพราะมีช้อนมาให้ด้วยค่ะ พี่เปิดตั้งนานนะคะ ต้องบีบก่อนค่ะ ข้างในก็จะเป็นผงโกโก้นะคะ จะเป็นซองๆแบบนี้ค่ะ ขนมนี้ต้องพิถีพิถันหน่อยนะคะ ในการกิน หวานๆดีค่ะ เด็กๆก็น่าจะชอบกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นน้ำหวานดูดๆอะค่ะ จริงๆต้องแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ แต่นี่พี่เซฟลืมแช่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าแช่เย็นนะคะ ก็น่าจะอร่อยกว่านี้เลยนะคะเนี่ย วันนี้นะคะก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเซฟนะคะ และถ้าใครสนใจขนมย้อนยุคนะคะ ก็ลองหาซื้อได้ที่ตลาดสายใต้ใหม่นะคะ ที่ร้านเจน้ำค่ะ จะมีขนมมากมายเลยนะคะ และถ้าใครยังไม่กด like กดแชร์ให้เซฟนะคะ ก็อย่าลืมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ